สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง E Wavetarpar นะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแอบส่องโปรใน LINE Rangers เนาะเรามาเริ่มกันที่ระดับตำนานกันก่อน ตำนานดูแล้วไม่น่ามีนะน่าจะโดนตีตกแล้วแหละ พวกโปรทั้งหลายก็จะโดนตีตกลงมา ที่ Master 1กันบ้างว่าจะมีคนโปรหรือเปล่า เจอแล้วหนึ่งคน Master ป้ายแดง51ไหนโอ้โห คอมเมนต์นะทุกคนถ้าเขาสามารถขึ้นมาอยู่บนMaster 1ได้โดยตัวแค่นี้ ชนะทีมเราให้ได้ก่อน ทีมเราก็ไม่ได้เก่งอะไรนะก็อยู่หนึ่ง อยู่ต้องแบบ Master 1นะเนี่ย เขาต้องเก่งกว่าเราแน่ๆเลยน่ากลัวเนาะ โอเคถ้ามีเสียงฝนก็ขออภัยนะคะเพราะว่าตอนนี้ฝนตก มา หนึ่งแล้วจะมีกี่รายกันเดี๋ยวเรามาส่องที่ Master 2ไหนจะมีกี่รายมีกี่ราย ดูสิ ดูสิมีไหมตรงนี้ ไหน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  โอเคไปที่ Master 3 Master 3จะมีไหมเอ่ยไหน ไหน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 มีปรากฏตัวออกมานะจ๊ะ เราจะนำมาวิเคราะห์ น่าจะมีแหละแต่มันอาจจะไม่ได้ติดอันดับเนาะ ไหนไหนไหนมีไหม อยู่ไหนนะ ไปที่เพชรหนึ่งกันบ้าง เพชรหนึ่งจะมีไหมเอ่ยเพชรหนึ่งเพชรหนึ่งมีไหมเพชรหนึ่งมีไหม ใครอยู่เพชรหนึ่งโปรบ้างนะ มีคนอยู่เพชรหนึ่งแล้วโปรไหมเอ่ย อู้ คนนี้นี่คือ ดารา คุณนายศิลปะเขาเป็นดาราหนึ่งในดวงใจในการแคสไลน์เรนเจอร์ เขาเก่งมาก ไม่นึกว่าจะมาเจอนะ โอเคเจอดารา เจอดาราแล้วเจอยูทูบเบอร์คนดี ยูทูบเบอร์ที่แบบ เขาโหดกว่าเราหลายเท่าเราก็จะปั้นแบบเขา นี่นายศิลปะเอามาหาโปรต่อ เย้เจอแล้วเพื่อน9เนี่ย คุณคิดว่าคนแค่นี้เขาจะไปอยู่ได้เหรอไม่ได้ บอกเลยไม่ได้ชัวร์ไม่มีตัวแบบไม่มีตัวบินไม่มีตัวกำบิน ทีมหนึ่งสิ เนี่ย ไปไม่ได้มันไปไม่ได้ใครคิดว่าไปได้คอมเมนต์เลย โปร2แล้ว เราอยู่ที่ master เท่าไหร่เมื่อกี้ น่าจะอยู่ที่ master 1เนาะ เลื่อนไปดู master 1กันต่อ เอ้ยไม่ใช่ master สิเพชร1 บ้าบอ master อะไรโอ้ไม่มี <laughs> ลืมไปนะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลย หาต่อ ในศิลปะเจอโปรแล้วนะ2คนโอ้โหโปรคนที่3คนที่4เหรอคนที่3 4นี่เอาเซมีก่อนเลยแซมมี่แซมมาอะไรสักอย่าง คนนี้ก็อุ๊ยดัตนะ ดัตแต่ไม่แม็ก ไม่แม็กก็คิดว่าขึ้นมาไม่ได้เหมือนเดิมแต่มีตัวบินแต่ก็ ไม่ได้ตีแรงอะไรมาก คิดว่าไม่น่าขึ้นมาได้น่าจะอยู่ประมาณทองกว่า ทอง1ทอง2ไม่น่าขึ้นมาเพชรได้เนาะ โอเค และอีกคนหนึ่งก็ ชอบเริ่มผิด <laughs> ชอบเริ่มผิดตลอดเลยอะ เป็นไรก็ไม่รู้ นะอีกคนหนึ่งก็นี่ มาไล่เลี่ยกัน บุคคลนิรนาม หนักกว่าคนเมื่อกี้อีก เงินก็พอมั้ง <laughs> เงิน2เงิน3ไหน โอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อ มีอีกไหมใครโปรจ๊ะ เท่าไหร่แล้วไม่ได้นับ4โอ้3 4 4ละ4จำได้อยู่ นิดนึง4แล้วก็มีเด็กเอ๋ยเด็กดีมาโผล่แล้วจ้า เด็กเอ๋ยเด็กดีขอไปดูหน่อยสิ โอ้โห น่ากลัวโอ้โหคุณคิดว่าทีมแค่นี้จะสามารถขึ้นไปอยู่ได้หรือเปล่าก็ คิดว่าไม่ได้นะคะ ก็ ดี เด็กเอ๋ยเด็กดี แกมโกงดีแกมโกง you know ไหน ลองเลื่อนไปดูอีกมา4แล้วโอ้ my god โอ้ my god เท่าไหร่วะ4เหรอ เมื่อกี้น่าจะเป็น5รวมมาเกิดเด็กดีเดาไม่รู้โอ้โหหนักกว่านี้ก็ยังมีเวล96โด โอ้โห น่ากลัวจังเลยน่ากลัวเนาะไม่สามารถชนะได้เลยทีมนี้มันแปลกประหลาดมาก6แล้วนะ6แล้ว 6แล้ว ก็เลื่อนไปดูเลยนะขี้เกียจนับละ 7ไปม่วง 8 8แล้วนะ 8แล้วนะ นี่8นะ โอ้โห โอ้โห 9 โอ้ my god โปรเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ในเรื่องหลักกันเลย โอ้โห โปรเยอะมาก แกไปดูเอาเองเลยว่าโปรเยอะขนาดไหน เนี่ย เป็นแบบนี้เราก็จะแบบ มาแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นโปรปล่อยตัวแบบรัวๆแบบไม่โดนแบนแน่ๆ 100% นะทุกคน แล้วเราจะไปลองด่านที่ 200 นี่ เราจะมาลองด่านที่ของเมฟริโต มันเป็นโปรที่ไม่โดนแบนอย่างนั้น 100% โอเค ปล่อยตัวรัวทุกคนสอน ท้ายคลิป มาดูคลิปนี้โปรเยอะ โปรบ้าง นี่เป็นไง เป็นไง นี่คือวิธีการปล่อยตัวแบบไม่จำกัดสามารถใช้ได้ทุกตัว เดี๋ยวเราเอาเมอรี่มารีวิวนี่แหละ มันเป็นตัวเดียวที่แบบ OP นะ สายแทงที่แบบ ชอบเป็ด น่าจะเป็ด ไม่ใช่ไก่นะแซลลี่ <laughs> นี่แหละคือโปรปล่อยตัวเร็วเห็นไหมทุกคน นี่แหละคือความโหดของโปรปล่อยตัวเร็ว โอ้โหซากุระมานี่เกมนี้จบไวแน่เลย เป็นไงอะทุกคน นี่แหละโปรปล่อยตัวเห็นไหมแป๊บเดียวได้อะแป๊บเดียวได้แป๊บเดียวได้อะแป๊บเดียวได้ เป็นไงแตกแล้วแป๊บเดียว โอ้โหซากุระ แบบนี้ละทุกคน เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกตาหนึ่งไปด่านสูงกว่านี้นิดนึง ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะ ข้ามจะข้าม ด่านไหนดี เอาเป็นด่าน ด่าน เอาเป็นด่านนี้แล้วกันนะ ด่านทูแทง ด่านทูแทง เป็นด่านอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นดาวเคราะห์ลึก ดาวลึกลับเหรอ มา ก็ มาดูกันว่าโปรนี้จะโหดสักแค่ไหนกัน เราจะสอนท้ายคลิปนะทุกคน นี่ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โมลี่ คือออกมาแบบเป็นขโยงขโยง โปร pro player หรือโปรนั่นเอง โอ้โห ตีแตกไปแล้ว เป็นไง damage แรงด้วยนะทุกคน ไม่ใช่แค่โปรธรรมดาหลบได้ด้วย แถม damage ก็แรงแรง เลือดก็ถึกถึกซะละ เฮือเห็นไหมไม่ตายสักตัว แล้วก็ปล่อยตัวออกมารัวๆแบบนั้น เผื่อยิง missile ไปพลางๆ โอ้โห เรียบร้อยไปแล้ว กองทัพแมรี่มาแล้ว เมรี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่เนี่ย เอามือตบ นี่เนี่ย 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 นกฝั่งนั้นก็สู้ไม่ได้นะจ๊ะ สู้เป็ดฝั่งเราไม่ได้นะจ๊ะ ใช้มือตบแบบรัวๆแบบ โอ้โห ออกมาเป็นขบวนแบบนี้มันคืออะไรกัน นี่แหละทุกคนโปรแห่งความตายนะทุกคนสามารถใช้ได้ทุกตัวแต่เราเอาตัวหนึ่งดาวมาเพราะว่าแร่มันน้อย แบบใช้ได้ตลอดจะได้แบบเป็นการรีวิวตัวสูงๆแบบเนี้ยไอ้สีทองแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแพงนะทุกคนแบบ800 500พวกนี้เลย มันก็แบบเป็นโปรที่ไม่ได้ช่วยเรื่องแร่นะทุกคนมันใช้แร่แต่มันจะปล่อยตัวได้รัวไม่มี cooldown มันช่วยตรงนั้นมากกว่านะ นี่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 โอ้โห ออกมาแบบ อือหือนึกว่าซูชิ ซูชิอะไรที่มันหมุนๆอ่ะ เออ ซูชิหมุนๆนั่นแหละเอาง่ายๆ จะแตกแล้วโดนตีแบบรัวมากนั่นนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับการโปรกันเลยนะทุกคนว่ามันเป็นยังไง อู้ได้อลิชด้วยอ่ะ เฉลยเลยแล้วกันนะ มันไม่ใช่โปรนะทุกคน มันเป็นเพียงอุปกรณ์ที่ติดไว้ ติดไว้เฉยๆนะทุกคนนี่ เป็น3อย่างนี้ก็แบบลดได้เยอะเลยแหละ เนี่ย เป็นคทาแห่งเกียรติยศนะทุกคน ระยะเวลาการสร้างเรนเจอร์ใหม่ 33.0% ระยะเวลาการสร้างเรนเจอร์ใหม่ 32.4% นะ มงกุฎหัวใจก็เหรียญผู้พิทักษ์ ระยะเวลาการสร้างเรนเจอร์ใหม่ 31.8% นะทุกคน รวมกันถ้าเราใส่พวกนี้มันก็จะกลายเป็น 7 ลดไป 7 วิแก มันเหลือแค่วิเดียว โอ้ my god นี่แหละโปรไม่โดนแบน ไม่โดนอะไรทั้งสิ้น สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้สั้นๆเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า